หลักสูตรคู่สมรสแบ่งออกเป็นตอนๆที่ทำได้ง่ายถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คู่สมรสลงทุนและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลักสูตรนี้สามารถจัดได้ในหลายสถานที่ เช่น ที่บ้าน โบสถ์ ร้านอาหาร ร้านกาแฟ หรือแม้กระทั่งที่โรงเรียน สวัสดีครับ ผมนิกกี้
และชันซีล่าค่ะ คุณได้เห็นจากวิดีโอที่แล้วว่าหลักสูตรคู่สมรสสามารถเปลี่ยนแปลงคริสตจักร ชุมชน และแม้กระทั่งชีวิตแต่งงานของคุณเองได้อย่างไร คุณคงกำลังคิดว่าหลักสูตรคู่สมรสคืออะไร เรามาดูภาพรวมของหลักสูตรนี้กันดีกว่าค่ะ
หลักสูตรคู่สมรสใช้เวลาประมาณ เจ็ด สัปดาห์ แต่ละครั้งเริ่มต้นด้วยการทานอาหาร ซึ่งช่วยสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นให้รู้สึกเหมือนคืนออกเดท หลังจากนั้นดูวิดีโอและเวลาที่คู่สมรสแต่ละคู่จะได้พูดคุยกันอย่างเป็นส่วนตัวครับ
สิ่งสำคัญที่สุดของหลักสูตรคู่สมรสคือ เป็นหลักสูตรสำหรับคู่สมรสทุกคู่ บางคู่มาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่แนบแน่นอยู่แล้ว ในขณะที่คู่อื่นๆต้องการแก้ปัญหาที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ หลักสูตรนี้มีพื้นฐานความเข้าใจของคริสเตียนที่มีความรักเป็นศูนย์กลางของการแต่งงาน โดยได้รับกำลังและแรงบันดาลใจที่มาจากความรักของพระเจ้า
แม้จะยึดตามหลักของศาสนาคริสต์ หลักสูตรคู่สมรสได้ออกแบบมาสำหรับคู่สมรสทุกคู่ไม่ว่าพวกเขาจะนับถือศาสนาใดก็ตามและเรายินดีต้อนรับไม่ว่าพวกเขาจะแต่งงานแล้วหรือแค่อยู่ด้วยกัน
หลักสูตรนี้มีเนื้อหาทั้งหมด เจ็ด ตอนที่จำเป็นสำหรับการสร้างชีวิตคู่ที่ดี และการดำเนินชีวิตแบบอุทิศตัวในการแต่งงานในแต่ละวัน เสริมสร้างความสัมพันธ์ ศิลปะแห่งการสื่อสาร แก้ไขปัญหาความขัดแย้ง พลังแห่งการให้อภัย อิทธิพลของครอบครัว ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบัน เพศสัมพันธ์ที่ดี ความรักที่แสดงออกด้วยการปฏิบัติโดยจะสำรวจภาษารักต่างๆ ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากที่ช่วยเราค้นพบวิธีที่เราและคู่ของเราจะรู้สึกเป็นที่รักค่ะ
พวกเราดีใจมากที่ได้มาเข้าหลักสูตรคู่สมรส อืม ในตอนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเรามากมาย จนเรารู้สึกว่าเราต้องการพื้นที่ที่จะให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน และเราก็รู้สึกว่าหลักสูตรคู่สมรสเนี่ยทำให้เรามีพื้นที่ในการทำอย่างนั้นเป็นประจำ
ผมจะแนะนำหลักสูตรนี้ให้กับทุกคนเลยละครับ มันดีกว่าที่ผมคิดเอาไว้มากจริงๆ ผมนึกว่าต้องนั่งอยู่ในกลุ่มกับคู่แต่งงานคู่อื่น พูดคุยปัญหาของคุณให้คู่อื่นได้ฟัง แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ มันดีมากๆ และเป็นประโยชน์จริงๆ กับชีวิตครอบครัว
สิ่งที่ผมชอบมาก คือการได้เห็นว่าคู่อื่นก็มีปัญหาเดียวกันกับเราครับ เราไม่ใช่คู่แรกที่ทะเลาะกันเรื่องเงิน แต่ยังมีอีกหลายคู่ และมีเครื่องมือช่วยให้เราเอาชนะสิ่งนั้นได้ครับ
สำหรับผมเนี่ยสิ่งสำคัญที่ได้รับจากหลักสูตรนี้ก็คือการสื่อสารครับ
การสื่อสารไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับคู่เราค่ะ แต่ว่าพอเราได้เข้าหลักสูตรเอ่อมันก็ทำให้เอ่อ เรารู้ว่า โอ้ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ นี่มันเป็นเอ่อ
ใช่
ส่วนสำคัญเลยล่ะค่ะ
หลักสูตรคู่สมรสสามารถจัดได้ง่ายๆ เพราะเรามีวิดีโอมากมายเกี่ยวกับหลักสูตร ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดได้บนเว็บไซต์ของเราเพียงแค่คุณสมัครหลักสูตรนี้ ทุกสิ่งที่คุณอยากรู้อยู่ที่แค่ปลายนิ้วของคุณ
ไม่ต้องใช้อะไรมากเลยแล้วค่ะ เพียงแค่คุณเปิดบ้านมีอาหารว่างเครื่องดื่ม
ใช่
ความรัก แล้วก็มีใจที่เปิดกว้าง จะเป็นพระพรกับชีวิตอย่างมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ๆ
นี่จะเป็นพรให้กับเราและบ้านของเรา
อืม
เราชอบมาก เราชอบจัดหลักสูตรมาก
อือฮึ
และทุกครั้งที่เราจัด เราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในความสัมพันธ์ของพวกเรา
ใช่ๆ
เราหนุนใจให้คู่ที่เข้าร่วมไม่ยอมแพ้หรือหมดหวัง หากพวกเขาต้องเผชิญกับความยากในการพูดคุยกับคู่ของเขา หลายคู่พบว่าบางหัวข้อเป็นเรื่องยากที่จะคุยกัน แต่เราแนะนำให้พวกเขาอย่างยึดมั่น เพราะหลักสูตรจะนำพวกเขาเข้าสู่กระบวนการ และเราได้เห็นหลายคู่มีความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งและใกล้ชิดยิ่งขึ้น เมื่อผ่านการพูดคุยกันค่ะ
หากคู่ใดต้องการความช่วยเหลือนอกเหนือจากหลักสูตรนี้ คุณสามารถติดต่อกับผู้ให้คำปรึกษา เพื่อผู้เชี่ยวชาญจะช่วยเหลือคู่สมรสได้อย่างต่อเนื่องครับ
หากหลักสูตรคู่สมรสเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณ ให้ทดลองจัดในบ้านของคุณก่อน แล้วเชิญคู่สมรสสองสามคู่ให้เข้าร่วม โดยต้องแน่ใจว่าการพูดคุยระหว่างสามีและภรรยายังคงมีความเป็นส่วนตัว นี่เป็นวิธีที่ดีที่จะได้มีประสบการณ์กับหลักสูตรนี้ด้วยตัวเองก่อน และคู่อื่นๆที่ทำร่วมกับคุณอาจจะมาเป็นส่วนหนึ่งในทีม เมื่อคุณเปิดหลักสูตรครั้งต่อไปค่ะ
เราขอแนะนำให้คุณดูวิดีโอการฝึกอบรมอื่นๆด้วย เพื่อช่วยในการวางแผนและประชาสัมพันธ์ หลักสูตรของคุณสร้างทีม และการสร้างบรรยากาศในคืนออกเดทสำหรับผู้เข้าร่วมหลักสูตรครับ